ตกแลงมามื้อนี้นั่งอยู่ซื่อก็คิดอยากอาหารลาวหั้นนะทุกคน แบบว่าเป็นแม่นหยังก็ได้ว่าแต่แม่นอาหารลาวซี้นะ แล้วก็บ่แม่นอาหารหรือว่าเมนูที่มีเนื้อหมูซี้นหมูหั้นนะทุกคน กินซุมื้อมันเบื่อหั้นนะทุกคนเอ้ย อยากกินแบบว่าอันของกินบ้านๆเฮาหั้นนะทุกคน เมนูที่แอนสิเฮ็ดหั้นแม่นหยังว่าติ เมนูที่แอนสิเฮ็ดนั่นก็คือลวกผักกับแจ่วบองที่เฮาตำไว้มื้อนั้นหั้นแหละทุกคน แล้วก็ต้มไข่จักสองหน่วยบ่ซี้นะทุกคน แอนละคิดอยากแบบนี้ทุกคนเอ้ย ก็นั่นล่ะทุกคน ก่อนอื่นหมดเฮาก็สิออกไปเก็บผักก่อนเด้อทุกคน ลวกผักแอนก็สิลวกผักกวางตุ้งหั้นแหละ แอนเก็บเมื่อกี้นี่นะ เก็บแอนก็บ่เก็บเอาหลายดอกละว่า เพราะว่าแอนกินคนเดียวเด้ทุกคน เก็บผักกวางตุ้งแล้วแล้ว แอนก็จะมาเก็บอันหมากแป๊บไปลวกใส่พร้อมเด้อทุกคน ทุกคนเอิ้นหมากหยังแอนก็บ่ฮู้เด้อ แต่ว่าบ้านแอนเขาเอิ้นหมากแป๊บเด้อ อันนี้นะ มันเป็นหมากแป๊บก่ำหั้นนะ แอนเห็นมันงามซั้นเด ก็เลยว่าเก็บไปลวกจักหน่อยก่อนนะซั้นเด ทั้งงามทั้งอันกำลังออกหมากหลายๆนะทุกคน กำลังหมากอ่อนหั้นนะ แอนว่า โอ้ มื้อหน้าสิเก็บไปซุปก่อน สิได้ซุปใส่กับผักกวางตุ้งหั้นนะ แล้วก็คั่วงาตำงาใส่หอมๆซี้นะทุกคนเอ้ย นี่เด้ทุกคน หมากแป๊บหั้นนะ มันจะเป็นหมากแป๊บก่ำเด้อ หน่วยกำลังพอดีกิน กำลังใส่แกงหน่อเลยทุกคน หน่วยมันหั้นนะ แอนก็ยังว่า โอ้ ใส่แกงหน่อเบิ่งเด้ซั้นเด ที่จริงหน่ออันอยู่ในเน็ตก็มีเด้อทุกคน หน่ออันออกตลอดยามหั้นนะทุกคน หน่อลืมแล้งหั้นนะ แอนเคยสั่งมาเทื่อหนึ่ง แอนเคยสั่งมาเฮ็ดอันหน่อส้มหั้นนะ เซื่อมาฮอดเฮาก็เกือบเน่าทุกคนเอ้ย มันเป็นหน่อข้ามคืนเนาะ เซื่อมาฮอดเฮาก็ 2-3 มื้อพุ้น แล้วมันก็บ่แซ่บซี้นะทุกคน ที่จริงมันก็บ่ทันเน่าดอก แต่ว่ามันบ่แซ่บหั้นนะ มันเป็นหน่อข้ามคืนเนาะ ตั้งแต่แอนเกิดมาแอนก็ยังบ่ได้กินหน่อข้ามคืนจักเทื่อซี้นะ แต่ว่าบ่ได้ละทุกคนเอ้ย เอาไว้มื้อหน้าก่อน มื้อใดอยากแท้ๆพุ้นละจั่งสิสั่งมาแกง แอนเฮ็ดหน่อส้มปะไว้ได้กระปุกน้อยปุกหนึ่งนะทุกคนเอ้ย แอนอันตักไปอันเฮ็ดแจ่ว แจ่วกินนะ แจ่วตำแจ่วกินครึ่งหนึ่ง แล้วเหลือครึ่งหนึ่งซี้นะ แอนอันบ่ทันได้อันกินเทื่อหั้นนะ เขาเจ้าเอาไปถอกถิ่มของแอนจะว่าเบิด เขาเจ้าคิดว่ามันเน่าติบ่ อันหน่อส้มมาหัดมีกลิ่นเนาะทุกคน มีกลิ่นเหม็น กลิ่นเฉพาะหน่อส้มหั้นแหละเนาะ แอนก็ว่า โอ้ บ่ฟังหน้าฟังหลัง สิเอาถิ่มก็บ่ถามเฮาซั้นเด อุตส่าห์ว่าสั่งหน่อมาบักแพงๆ สั่งมาแต่ไกล เซื่อสิฮอด เซื่อสิกินหน่อซั้นเด เพราะว่าแอนอันเหลียวไปหั้นบ่เห็นกระปุกหน่อแล้ว แต่แอนก็บ่ได้ถามดอกว่าอันกระปุกหน่อส้มไปไสซี้นะ ยังบ่ทันได้ถามเขาเจ้าเทื่อซี้นะ มื้อหน้าแอนสิลองถามเบิ่งว่ากระปุกหน่อส้มนี่ไปไส แอนเชื่อโลดว่าเขาเจ้าต้องเอาไปถิ่ม บ่เฮ็ดหยัง จ้องเอาแต่อันอาหารอันเฮาถิ่มทุกคนเอ้ย จ้องแต่อาหารแบบอาหารเฮาเหลือหั้นนะ แบบเขาบ่ฮู้หั้นนะ บ่ฮู้แบบคิดว่าย้านแบบเขาคิดว่าแบบมันบ่เป็นกินแล้วซี้นะทุกคน ก็ว่าบ่ฮู้ ก็พัดบ่ถามเฮาซี้นะ ก็นั่นล่ะทุกคน เฮาก็เว้านอกเรื่องมาหลายแล้ว เก็บผักมาแล้วแล้ว แอนก็จะมาล้างเด้อ ล้างแล้วแอนก็มาลวกคือเห็นหั้นแหละทุกคน ทั้งหมากแป๊บทั้งผักแอนก็จะลวกใส่กันเลยเด้อ ลวกผักตักออกแล้วแล้ว แอนก็จะต้มไข่ บัดนี้เฮาก็ตัดภาพมาอาหารเฮาแล้วพี้เลยซะทุกคนเอ้ย อาหารเฮาก็สิประมาณนี้แหละทุกคน เป็นตาแซ่บอยู่เด้อ เห็นว่าก็ได้ เห็นว่าลวกผักกับแจ่วบอง แต่เสียดายอย่างหนึ่งบ่มีข้าวเหนียว และนี่ทุกคน ต้มไข่แอนก็พอดีเลยทุกคนเอ้ย พอดีกิน แอนมักไข่แบบนี้แหละ พอดีกิน มักแบบว่าในสีเหลืองเยิ้มๆซี้นะ แซ่บทุกคน ตอนแอนเอามาแกะแอนยังคิดย้านแบบย้านมันสุกโพดหั้นนะ คันไข่สุกโพดแอนบ่สิกินก็หมอนมันหั้นนะ ในมันหั้นนะ คันไข่สุกโพดนี่แอนจะกินแต่ก้ามมัน ให้แอนกินหมอนมันละกินบ่ลงหั้นนะทุกคน คันให้แอนกินอันหมอนกินในมันหั้นนะ ต้องแบบเอาอันนวลข้าวหั้นนะทุกคน นวลข้าวห่อๆคือแต่กี้เฮานะ แล้วก็เอาเกลือโรยใส่แล้วกัดตุดซี้นะทุกคน มื้อหน้าแอนสิลองเฮ็ดเบิ่งก่อนนะ สิกินแบบข้าวนวลไข่คือแต่กี้หั้นนะ คือกินแต่ น้อยหั้นนะ แอนลืมบอก อันถ้วยอันสีเหลืองๆ ที่แอนถ่ายเมื่อกี้แม่นอันต้มข้าวที่แอนเหลือมื้อเช้านี้เด้อทุกคน แอนกินบ่เบิด